มาดื่มกาแฟค่ะเพื่อนๆ มาดื่มกาแฟด้วยจ้าไอ้กำลังสิไปหาตลาดผักค่ะ มาหอดนี่แล้วดื่มน้ำชาก่อนเสร็จแล้วก็สิขึ้นรถบัสแล้วก็สิไปผลจ้า มาเด้อจ้า โอ้ยกินน้ำตาลหลายหลายช่วงเนี่ย กินแต่น้ำตาลก็น้ำตาล กินน้ำตาลเยอะแถมใส่กิน coffee เยอะด้วย ช่วงเนี่ย โอเคจ้า อากาศดีดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ จ้า มาเด้อจ้า โอ้ โอเคอยู่จ้า อร่อย โอเค โอเค อากาศก็ดีดีจ้ะเนี่ย ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ อาหารสเปนเนี่ย เบิ่งในเมนูแล้วอุ้ยเป็นตากินคือหยังกะสิอยู่ว่าอยู่ข้างไอ้ ชายทะเลอ่ะ บัดนี้สิฟ้าวจ่ายไปก่อนเพราะว่า เอากินบ่เบิดก็แม่นแต่เฮาจ่ายไปก่อนบัดลาเฮาอยากเมื่อเฮาจังเมื่อโลดนะบาย เฮาจังเวลาเฮาอยากไปเฮาจังฟ้าวไปเลยจังซี้นะบ่ต้องมาท่า ถ้ามีโอกาสนี่สิจ่ายไว้ก่อนเลย บัดนี้ข้าวนี่คือสิบ่พลาดดอกเพราะว่าเฮาเอาเงินมานะเฮาเลี้ยงเสงๆเฮ็ดเอาเงินจังซี่แล้วแม่นบ่ล่ะ เมื่อคืนนี่ไปสั่งเบียร์ เมื่อคืนไปสั่งเบียร์ บัดนี้เขาเอามาให้2ขวดเขาคิดว่าเอาเพิ่ม <laughs> ที่นี่เขาฮู้ไตแล้ว เขาฮู้ไตแล้วเขาเอาเงินมาเลย <laughs> อันเขาบ่เอาเงินเขาก็ขาดมาเลยจ้า เนี่ย